โทรมาวันนี้อยากได้สูตรเมนูอะไรเอ่ย
อุ๊ยพูดเหมือนรู้เลยอะน้องอยากได้สูตรทำจับแชผัดวุ้นเส้นเกาหลีอะพี่
โอเค งั้นตั้งใจจดนะ เริ่มที่วัตถุดิบก่อนเลย จะมีหมูสามชั้น ห้าสิบ กรัม หอมหัวใหญ่ซอย ห้าสิบ กรัม ต้นหอมหั่นท่อน สิบ กรัม เห็ดนางรมหลวง ห้าสิบ กรัม แครอทซอยเป็นเส้น สามสิบ กรัม เห็ดหูหนู สามสิบ กรัม น้ำมันรำข้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา โชยุ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา สอง ช้อนชา พริกไทยดำครึ่งช้อนชา งาขาวคั่ว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าเขียวและแดงตามใจชอบเลย อย่างสุดท้ายคือวุ้นเส้นเกาหลี หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม วิธีทำอย่างแรกให้ทำการต้มวุ้นเส้นจนนุ่ม สะเด็ดน้ำและนำไปคลุกกับน้ำมันงา น้ำตาลโชยุแล้วก็พักเอาไว้
อืม
เตรียมผักต่างๆ
ค่ะ
โดยผัดหอมหัวใหญ่และต้นหอมกับน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ พอสุกแล้วเนี่ยให้ตักแยกออกมาพักไว้ ผัดเห็ดกับแครอทเป็นลำดับต่อไป ส่วนพริกชี้ฟ้าเขียวและแดงเนี่ยเป็นอย่างสุดท้ายเลย นำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกกันในชามผสม ปรุงรสเพิ่มอีกครั้งด้วยโชยุ น้ำตาล พริกไทย และน้ำมันงา ทำการคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี ก่อนเสิร์ฟอย่าลืมโรยงาขาวคั่วด้วย อืม ตอนที่ฟังเนี่ยกินอะไรอยู่ใช่ไหม
อ๋อกินจับแชอยู่ค่ะของ Sukishi
Sukishi นี่เขาขายอาหารทุกอย่างที่เป็นเกาหลีเลยเหรอ
ใช่เขาขายหลายอย่างแถมแต่ละอย่างนะอร่อยสุด
อืม วันก่อนพี่ก็ลองซื้อต๊อกของเขามากินดูแหละ อร่อยจริง
ๆขอบคุณที่บอกสูตรนะพี่ไว้วันหลังนิ้งขยันน่ะเดี๋ยวนิ้งลองทำดูแต่วันนี้ขอกินของ Sukishi ก่อนนะอร่อย